ถ้าเท่ากันคือ 9 สมมติมันเป็น 9 เหมือนกัน เราย้ายขึ้นไปคูณก็คือ 9 ใช่ป่ะก็คือ r กำลังสองก็คือรัศมี เพราะฉะนั้นแสดงว่าพอไม่เท่ากันตัวนี้คือ 4กำลังสองตัวนี้คือ 3กำลังสองแสดงว่าวงรีตัวนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่1ลบ1อันนี้คือจุดศูนย์กลางของวงรี x ลบ h y ลบ k นะครับเสร็จแล้วเนี่ยไอ้4กำลังสองอยู่ข้างใต้ x เนี่ยแสดงว่ามันไปทางขวา 4 หน่วย และไปทางซ้ายลบ 4 หน่วย เพื่อให้ได้ว่ามันเบ่งไปทางซ้ายเนี่ยซ้ายขวาเท่าไหร่ แล้วขึ้นบนเท่าไหร่ก็คือดูตัวนี้3กำลังสองก็คือขึ้น 3 ลงลบ 3 เราก็จะได้วงรีออกมานะครับฉะนั้นเราก็จะได้จุดปลายของแต่ละอันออกมานะครับ จะได้จุดปลายออกมานะเพราะฉะนั้นจุดสมมติจุดนี้ก็คืออะไรครับนี่คือ 1 แต่1ลบ1แล้วลงมาลบ3ก็เป็น1ลบ4อันนี้ก็เป็นอะไรครับ1 2 นั่นเอง เหมือนกันทางขวาครับ เดิมคือ1ลบ1แต่ขยับมาทางขวา 4 หน่วยก็เป็น5ลบ1 1ลบ1ย้ายไปทางซ้าย4หน่วยก็เป็นลบ3ลบ1นั่นเองนะครับลบ3ลบ1เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยเขาให้มาอันนี้เสร็จโจทย์ให้ถามต่อว่าอะไรครับ โจทย์บอกว่าให้ A เป็นโดเมนให้ B เป็น range แล้วถามว่าจงหาจำนวนเต็มบวกของ A intercept B อ่านโจทย์อย่างเงี้ยง่ายมากเลย อย่าผิดอย่างเดียว ก็คือหา A ให้ได้ครับ A คือโดเมน โดเมนของ R1 ดูปุ๊บก็รู้เลย โดเมนก็คืออยู่ในช่วงลบ3ถึง 5 เท่านั้น ถูกปะก็เขียนเลยครับลบ3ถึง 5 B อะครับ B เป็น range range ก็คือลบ4ถึง 2 นั่นเองลบ4ถึง 2 เพราะฉะนั้นเขาถามว่า A intercept B จะเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะได้มาเท่ากับเท่าไหร่ครับลบ3กับ 2 โจทย์ถามว่าจงหาจำนวนเต็มบวกระหว่าง A intercept B ข้อนี้ระวังดีๆนะครับ บางคนรีบอ่านจะลืมคำว่าเต็มบวก เต็มบวกคือเอาเฉพาะบวก เพราะฉะนั้นเต็มบวกที่ระหว่างลบ1ลบ3กับ2ก็คือมีแค่ 1 กับ 2 เท่านั้น เพราะฉะนั้นคำตอบคือจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 2จำนวน ถูกไหม2จำนวนนะครับ ข้อนี้2จำนวน ถ้าสมมติว่าเราดูไม่ดีจะไปรับลบ3ลบ2ลบ1 0ด้วย ซึ่งมันเป็นจำนวนเต็มไม่ใช่จำนวนเต็มบวกถูกป่ะมันเป็นแค่จำนวนเต็มลบกับเต็มศูนย์เพราะฉะนั้นอ่านโจทย์ดีๆนะครับนะข้อนี้ตอบ2นะครับข้อนี้ตอบ2 2จำนวนโอเคนะข้อ3เราลองไปทำดูเองนะครับ ข้อ3คราวนี้ลองข้ามมาดูข้อ4มาดูข้อ4มาดูข้อ4ครับ ลองดูข้อ4เลย ข้อ 4 เป็นแนวเรื่องฟังก์ชันเหมือนกันนะแนวเรื่องฟังก์ชันนะครับ ข้อ 4 เป็นแนวเรื่องฟังก์ชัน ถ้าเรามาดูนะข้อ 4 นะ ข้อนี้ ข้อนี้โจทย์บอกว่ากำหนดให้ gx นะครับ เท่ากับอะไร 3x บวก4แล้วก็ให้ fogx แนวอย่างเงี้ยให้เรารู้เลยครับ ไอ้เรื่อง fog เนี่ยออกค่อนข้างบ่อยนะ fog เนี่ย ต้องรู้ว่า fog ก็คืออะไรครับก็คือ fg แล้วก็ x นั่นเอง fog ก็คือ fg แล้วก็ x และเขาบอกว่ามันเท่ากับ 18x กำลัง2บวก 36x บวก 36 โจทย์บอกว่าอะไรครับโจทย์บอกว่า ต้องการหา f9 ฉะนั้นถ้าต้องการหา f9 ก็คือเราต้องการให้ gx อ่ะเป็น 9 ถูกป่ะต้องการให้ gx เป็น 9 แล้วถ้า gx เป็น 9อ่ะเราก็อยากรู้ว่าถ้า gx เป็น 9 x จะเป็นเท่าไหร่เพื่อมาแทนหาคำตอบ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราต้องการรู้ว่าถ้า gx เป็น 9 x จะเป็นเท่าไหร่แล้วมาแทนตรงนี้เราก็เอาสมการ gx มาหาสิก็จับ gx เนี่ยเท่ากับ 9 เพื่อหาค่า x ถูกไหมซึ่ง gx มันคือ 3x บวก4เท่ากับ 9 ก็จะได้ x ออกมาเท่ากับ5ส่วน3แล้วก็เอา x เท่ากับ5ส่วน3เนี่ยไปแทนค่าเพื่อหาคำตอบแค่นี้เอง ก็จะได้ว่า f9 อ่ะเท่ากับเท่าไหร่ เห็นป่ะนี่คือใช้นิยามธรรมดาเลยนะเปลี่ยนจาก fog เป็น fgx นะครับแล้วก็หาว่า gx เท่ากับ9เมื่อ x เท่ากับเท่าไหร่แล้วเอา x เข้าไปแทน นะครับนะอ่ะอันนี้ฝากไปทำต่อเลยนะ เสร็จแล้วมาดูข้อ 5 ข้อ 5 เนี่ยเป็นอีกแนวหนึ่งที่พี่ว่ามีโอกาสออกถ้าต้องการให้น้องรู้สึกว่ามันยากเนี่ยต้องข้อ 5 นะครับนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเจออ่ะพี่ว่ายากแต่ถ้าคนที่เคยเจอแล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าจับแนวได้ไหมนะครับจับแนวได้ไหม อยู่ที่การจัดรูปแล้วอ่ะ ลองดูนะครับข้อ 5 ดูข้อ 5 นะครับ ข้อ 5 เนี่ยโจทย์บอกว่า กำหนดให้ g0x เท่ากับอันนี้ gnx เท่ากับเท่านี้และให้ n มา 1 2 3 ไปเรื่อยๆแล้วถาม g ยกกำลัง g ของ 2554 อย่างเงี้ย แนวอย่างนี้พี่บอกให้เลยนะไม่ต้องคิดอะไรมากเจอตัวเลขเยอะๆอ่ะเจอตัวเลขแบบ 2,000 กว่าเนี่ยเขาไม่ให้เราไปทำถึง 2,000 กว่าถูกป่ะแต่สิ่งที่มันน่าสังเกตก็คืออย่างเงี้ยแนวข้อสอบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฟังก์ชันหรือความสัมพันธ์เวียนเกิด เขียนไว้เลยแนวนี้นะครับเรียกว่าฟังก์ชันหรือความสัมพันธ์เวียนเกิดนะครับ ฟังก์ชันเวียนเกิด คำว่าเวียนเกิดคืออะไรก็คือมันเกิดแล้วเกิดอีกเกิดซ้ำเกิดซ้อนถูกป่ะฉันต้องหาได้ว่ามันซ้ำกี่รอบ ไปเจอกี่ครั้งแล้วมันจะซ้ำมันจะเริ่มวนซ้ำแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ว่าอะไรครับถ้าเรามาดูเรารู้ว่า G0 ก็ให้มาแล้ว G0x เท่ากับ1ลบ x ยกกำลังลบ1ก็คือ1ส่วน1ลบ x เราก็หา G1 G1 ทำไงครับก็มาดูเขาให้นิยามของ GNX มาฉะนั้นถ้าแทน n ด้วย 1 ก็จะได้ G1 เท่ากับ G0 G n คือ1 1ลบ1ก็คือ G0 ฉะนั้น G0x G1x ก็เท่ากับ G0 G0x ฉะนั้นเรามอง G0x อ่ะเป็นก้อนก้อนหนึ่งฉะนั้นเอาก้อนนี้เดิมถ้า G0x คือ1ส่วน1ลบ x ถ้า G0 แล้วมี G0 ข้างในก็คือเอา G0 ไปแทน x ตรงนี้เท่านั้นเองก็จะเท่ากับ1ส่วน1ลบ G0 ซึ่ง G0 คืออะไรครับ1ส่วน1ลบ x แล้วเราจะจัดรูปออกมาได้นะครับตรงนี้จะจัดรูปมาเนี่ยจะได้ออกมาเท่ากับ1ลบ1ส่วน x เห็นไหมจัดรูปมาได้1ลบ1ส่วน x เสร็จแล้วก็หา g 2ครับ g 2ก็จะแทนเหมือนกันครับแทน n ด้วย2เข้าไปจะได้ g 2เท่ากับ g 0 g 2ลบ1ก็คือ g 1แล้วก็ x เหมือนกันครับมอง g 1 x เป็นก้อนก็คือ g 2กับ g 0และมี g 1ข้างในเพราะฉะนั้น g 0คือ1ส่วน1ลบ x ก็คือ1ส่วน1ลบ g 1แต่ g 1คือ1ลบ1ส่วน1ส่วน x ก็คือ1ลบ1ส่วน x ซึ่งตัวนี้จะได้ออกมาเท่ากับ x นั่นเอง ได้ g 2เท่า x พอเดาได้แล้ว g 3น่าจะเป็นอะไรเพราะมันวนกลับมา x ตัวเดียว g 3จัดรูปเรียบร้อยเนี่ยก็จะได้ g 3มาเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ1ส่วน1ลบ x เหมือนกันซึ่งก็คือ g 0นั่นเองแสดงว่านี่ไงเขาเรียกว่าความสัมพันธ์เวียนเกิดเพราะอะไร g 3มันมาเกิดเหมือนกับ g 0แล้วแสดงว่าหลังจากนั้น g 4ก็จะเหมือนกับ g 1 g 5ก็จะเหมือนกับ g 2แล้ว g 6ก็จะเหมือนกับ g 3จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆฉะนั้นมันจะวนทุกๆ3ครั้ง g 1 g 2 g 3แล้วก็วนใหม่4 5 6แล้วก็วนใหม่7 8 9แล้วก็10 12ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าอะไรครับโจทย์ถามว่า g ที่254เราก็เอาแค่2554มาหาร3ซึ่งดูแค่เศษพอถ้ามันหารลงตัวแสดงว่า g 254ก็คือ g 3ถ้าเศษมาเท่ากับ1ก็คือ g 1ถ้าเศษเท่ากับ2ก็คือ g 2มีเศษเท่า3ป่ะ ไม่มีนะหารด้วย3ก็คือไม่มีเศษ3แล้วมีแค่เศษ1กับเศษ2ถูกป่ะมีแค่เศษ1เศษ2ก็หารลงตัวนะครับฉะนั้นพอหารมาแล้วเนี่ยตัวนี้เศษจะได้ออกมาเท่ากับ เศษจะได้ออกมาเท่ากับ1เศษเท่ากับ1แสดงว่ามันคือตัวไหนครับ เศษเท่ากับ1ก็คือตัว g 1นั่นเองแสดงว่า g 254เนี่ย g 254เนี่ยมันก็คือ g 1แล้ว g 1 ของ254เราก็แค่เอาอะไรครับ254แทนเข้าไปตรงนี้แค่นี้เองก็จะได้1ลบ1ส่วน2554หรือ2553ส่วน2554นั่นเองแล้วตอบเลย นะครับนะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าข้ออย่างเงี้ยถ้าเราไม่เคยเจอมาก่อนไม่รู้ว่ามันคือฟังก์ชันเวียนเกิดคิดไม่ออกนะไปอยู่ในห้องสอบพี่บอกแล้วว่าต้องแม่นและเร็วฉะนั้นเห็นปุ๊บต้องรู้ว่าแนวเนี้ยใช้ทำอะไรนะครับเจอปุ๊บว่ามี G1 มี G0 กับ Gn แล้วถาม G ที่ 3,000 คิดเลยครับเป็นฟังก์ชันเวียนเกิด นะโอเคเสร็จแล้วเรามาดูข้อ7ครับ มาดูข้อ7ครับเวลาเร็วมากเนาะฉะนั้นพี่จะบอกว่าเวลาห้องสอบเร็วกว่านี้อีก พี่บอกให้เวลาพี่ไปสอบพี่ก็จะรู้สึกเหมือนกันตอนสมัยเรียนน่ะจะรู้สึกว่านาฬิกามันเหมือนมันเดินเร็วกว่าปกติ <laughs> ใช่ป่ะเอ๊ะทำไมมันผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วยังทำไม่ได้แค่นิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องขยันหน่อยแล้วนะครับนะมาดู เรามาดูข้อที่7ครับ มาดูข้อ7 โอเคนะครับมาดูข้อ 7 ให้จดหลักการไปนะครับอันไหนที่พี่บอกหลักการนะเราจะได้จดทันนะครับแล้วก็กลับไปทำนะโอเค มาดูครับข้อที่ 7 โจทย์ข้อนี้ ให้มาเป็นแนวเลขาคณิตเลย นะอันนี้แนวเหมือนพวกวิศวกรเลยถ้าเป็นวิศวกรเครื่องกลเนี่ยแนวพวกรวบพวกเลขาเนี่ยคนไหนอยากเรียนวิศวกรเครื่องกลเนี่ยเลขาไม่ได้นี่ไม่ได้เลยนะครับเลขานี่คือเลขาคณิตนะไม่ใช่เลขานุการเลขาคณิตไม่ได้นี่ไม่ได้เลยนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าวิศวกรเครื่องกลเนี่ยต้องเรียน drawing เนี่ย drawing 1แล้วยังมี drawing 2แล้วยังจะมีตัวที่เป็นตัวmechanical design เนี่ยอีก2หรือ3ตัว ล้วนๆเลขาคณิตล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องฝึกดีๆนะครับอ่ะเรามาดูข้อนี้โจทย์ให้มาตามรูปเลย ให้มุมมาว่าเซตาเท่า60โจทย์ถามว่าอะไรครับ ดูซิโจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าจงคำนวณหาระยะ จากจุดสูงสุด ถึงระดับผิวน้ำก็คือระยะนี้ครับระยะเล็กๆตรงเนี้ยถามว่าเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ถามอย่างนี้ครับว่าระยะเล็กๆเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ลองดูนะโจทย์ให้มาว่ารัศมีของท่อเท่ากับ 1.2 ให้เซตามาเท่ากับ 60โอเคนะครับพี่ขอซูมเข้าไปเลย ขอซูมเข้าไปเพราะเดี๋ยวเราจะไม่เห็น ขอซูมนิดหนึ่งจึ๊บ โอเค อ่ะมาดูนะครับ อันนี้ ดูสิ ข้อนี้โจทย์ถามตรงนี้ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับแล้วบอกรัศมีของวงกลมมา บอกรัศมีวงกลมมาก็คือนี่รัศมีวงกลมเท่ากับ 1.2 โอเค แล้วก็ให้เซตามาเท่ากับ 60 ข้อนี้ทำไงครับ จริงทำได้หลายวิธีนะเลขาคณิตเนี่ยเป็นอะไรที่ มันเหมือนเราขับรถอ่ะมันมีหลายซอยขึ้นอยู่ว่าจะไปอ้อม หรือจะไปตรงๆนะครับอันนี้ไปตรงๆเนี่ยง่ายมากเลยเวลาพี่เจออย่างนี้เนี่ยแล้วรูปทรงเนี่ยมันสมมาตรพอสมมาตรเนี่ยเราลากเส้นเลยครับต้องลากเส้นเพิ่มแน่นอนไม่ต้องคิดอะไรมากพี่ลากเส้นนี้เพิ่มเลยครับ พี่แบ่งครึ่งเหมือนแบ่งครึ่งอ่ะแบ่งครึ่งคิดเพราะฉะนั้นถ้าพี่ลากตัวนี้มาเนี่ย ใช่ป่ะพี่ก็จะได้สามเหลี่ยมตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเหลือมุมเท่าไหร่ ก็จะเหลือ30เพราะครึ่งหนึ่ง ถูกไหมอย่างน้อยเราก็จะรู้ว่าอะไรครับจากจุดศูนย์กลางแล้วลากมายังจุดสัมผัสตัวนี้จะเป็นมุมฉาก ถูกไหมจุดนี้จะเป็นมุมฉากจุด B ตรงนี้จะเป็นมุมฉากนะครับตรงนี้นะพอเราได้อย่างนี้เสร็จแต่จากนี้มันคือสามเหลี่ยมรูปนี้ใช่ไหมมีด้านนี้ 1.2 อันนี้เซตา30 แสดงว่าเราก็ต้องรู้ระยะจากจุดศูนย์กลางมายังจุดตรงปลายตรงนี้แน่นอนเพราะเรารู้มุมและรู้ด้านหาได้แน่นอนถูกป่ะแต่สิ่งที่เราอยากได้คืออยากได้ระยะตรงนี้ จบแล้วเนี่ยคำตอบมาแล้วเนี่ย เห็นยัง คำตอบมาแล้วเนี่ย คำตอบคือคิดไงครับ อันนี้ เห็นยัง อันนี้ก็คือพอเรารู้ตัว 1.2 ใช่ไหมเราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าระยะตรงเนื่องจากว่าจากจุดศูนย์กลางเนี้ยจนถึง A เนี่ย มันคือเท่าไหร่ครับมันคือรัศมีเหมือนกันมันคือ 1.2 เพราะฉะนั้นถ้าพี่อยากจะได้ไอ้ตรงเล็กๆเล็กๆตรงเนี้ยเล็กๆตรงเนี้ยนะครับก็คือพี่เอา 1.2 แล้วลบจากระยะตรงนี้เท่านั้นเอง หาระยะตรงนี้ให้ได้ก่อนคือ x ระยะตรงเล็กๆตรงเนี้ยจากระดับน้ำจนถึงจุดศูนย์กลางเนี่ยหาตรงนี้ให้ได้ถ้าพี่หาได้เอาไปลบออกจาก 1.2 ตอบแล้วถูกปะนะครับระยะตัวนี้จะเท่ากับอะไรครับ 1.2 และลบกับ x นั่นเองเพราะ 1.2 คือจากจุดศูนย์กลางไปยังจุด A คือรัศมีใช่ปะแล้วลบกับ x ตรงนี้เล็กๆถามว่าถ้าพี่จะหา x เล็กๆตัวนี้จะหาไงครับ พี่ก็ลากสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมา คิดแค่ระดับน้ำพอมันจะเกิดสามเหลี่ยม เห็นไหมครับมันจะเกิดสามเหลี่ยมนี้ ลงมาข้างล่างเหมือนกันแล้วก็จะมีสามเหลี่ยมนี้ซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยมันคืออะไรครับสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วเรารู้มุมตรงนี้ด้วย ถูกป่ะเรารู้มุมตรงนี้ด้วยคราวนี้ถามว่าเรารู้ระยะตรงนี้ไหม รู้เพราะมันคือครึ่งหนึ่งแสดงว่านี่2 root 3ตัวนี้ก็ต้องเหลือ root 3ไงตัวนี้คือ root 3ฉะนั้นถ้าพี่รู้ root 3พี่รู้มุม30พี่ก็จะหาระยะจากระดับน้ำจนถึงปลายนี้ได้แน่นอนถูกป่ะพี่ก็จะหาระยะจากนี่ถึงนี่ได้เลยซึ่งจะเท่าไหร่ครับอันนี้คือ root 3อันนี้คือ30อันนี้ข้ามส่วนชิดก็คือ tan ฉะนั้น tan 30ถ้า root 3ส่วนด้านนี้ด้านนี้ก็จะเท่ากับ root 3ส่วนด้วย tan 30นั่นเอง ระยะตรงนี้ เห็นไหมอันนี้คือข้ามส่วนชิดไงอันนี้ tan 30ถูกป่ะ tan คือข้ามส่วนชิดเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ root 3ส่วน tan 30แล้วเช่นเดียวกันจากเดิมที่เราเคยบอกว่าไอระยะตัวแรกที่เราบอกก็คือจากจุดศูนย์กลางถึงตรงนี้ มันคือเท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่ครับก็คือเรารู้นี่ 1.2 เหมือนกันแต่ด้านนี้คือด้านอะไรครับด้านตรงข้ามมุมฉากระยะนี้นะด้านตรงข้ามมุมฉากเพราะฉะนั้นก็คือข้ามส่วนฉากซึ่งก็คือไซน์30ตัวนี้ก็คือ 1.2 ส่วนด้วย ไซน์30พี่ก็แค่เอา2ตัวนี้มาลบกันครับก็จะได้ค่า x ออกมาแล้วก็แทนค่า x เข้าไปก็จะได้ คำตอบแล้วโยงหมดเลยเนี่ยเห็นปะ เอา root 3แทนส่วนแทน30คือเส้นใหญ่เลยจากเส้นระดับน้ำถึงจุดปลายลบออกจาก 1.2 ส่วนไซน์30คือจากจุดศูนย์กลางท่อจนถึงจุดปลายก็จะได้ค่า x แล้วต้องการหาระยะเล็กๆก็เอารัศมีคือ 1.2 ลบกับ x ก็ตอบ เห็นไหมนะลองไล่ดูนะลองไปไล่ดูนะครับแนวนี้นะครับ โอเคถ้าได้แล้วอันนี้อยากให้จดเพิ่มนิดนึงเพราะแนวนี้เป็นแนวเลขาคณิตนะครับแนวเลขาคณิตเนี่ยพี่มีหลักการให้เราคิดง่ายๆครับ